สวัสดีครับ มาพบกับพี่บีครับ กับรายการ Trading B นะครับ กับการซื้อขายหุ้นนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามาด้วยสีแดงเหลืองขาวนะครับ สีที่แบบว่าดุเดือดเลือดพล่านน่ามากเลยนะครับ แล้วก็ เหมือนสี <laughs> อมทุกข์เล็กๆนะครับ คือต้องบอกว่าคือพี่ตั้งใจใช้สีโทนนี้เลยนะครับ เพราะว่า ข่าวที่กำลังจะเอามาเล่าให้ฟังตอนนี้นะครับ ถ้าหลายๆคนรู้จัก เรื่องที่ผ่านมานะครับ ข่าวที่ผ่านมาก็คือ Wall Street Belt นะครับ ซึ่งมันกำลังมาในไทยแล้วนะครับ ว่ามีคนเซตขึ้นมาเป็น Setbet นะครับ ซึ่งหุ้นที่กำลังจะโดนนะครับ ในวันจันทร์นี้นะครับ ซึ่ง พี่ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าการ หาข้อมูลมานะครับ อันนี้นะครับ เป็นการไม่ได้แนะนำนะครับ เป็นการแค่ เสนอนะครับ ในส่วนของความคิดเห็นต่างๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้เชื้อเชิญให้เข้าซื้อหุ้นตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคือหุ้นตัวนี้หุ้นมิ้นอย่างที่เราทราบเนาะเหมือนที่โจหัวมานะครับ คือตัวนี้เราต้องดูด้วยวิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ การเข้าซื้อหุ้นนะครับมีความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นทุกๆคนที่จะเข้าซื้อหุ้นตัวนี้หรือตัวอื่นๆนะครับ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ พี่จะเล่าเรื่องของตัวWall Street Belt ก่อนนะครับ Wall Street Belt เนี่ยคือถ้าเท่าที่ทุกคนนะน่าจะได้ดูใน YouTube เยอะแยะนะครับ มีคนหลายคนนะครับ มาอธิบายกับเรื่องของGameStop นะครับ ก็น่าจะรู้นะครับ เป็นหุ้น GameStop เป็นหุ้นที่มีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ เหมือนกับเป็นหุ้นที่ ปลายแถวครับ แล้วก็เป็นหุ้นที่คนอื่นดูถูกไว้เยอะนะครับ ถูก พวกนายทุนหรือกลุ่ม ที่เป็นกลุ่ม หลักๆในการเทรดเนาะที่เขาแบบว่า เป็นกลุ่มเหมือนพวกโบรกเกอร์พวก เขาเรียกอะไรสถาบันนะเขา โจทย์จันไว้ว่าหุ้นตัวนี้นะครับมันเป็นหุ้นที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็มีปัญหามันก็ลงไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงจุดต่ำสุดของมันนะแล้วก็ นักเล่นหุ้นเนี่ยหลายๆคนนะครับที่เป็นเม่าทั้งหลายของที่สหรัฐอเมริกานะครับ ก็ใน Wall Street เนี่ยก็คือแบบว่าเขาก็โดนเจ็บมาเยอะนะครับ เพราะว่าเหมือนมันโดน อาการก็คือเหมือนกับโดนนายทุนหรือกลุ่มทุนนะครับ ปั่นหุ้นนั่นเองนะครับ ปั่นขึ้นปั่นลงทำให้เขาแบบซื้อขายได้ลำบากมากนะครับ ไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือพวกเม่าก็จะเสียหายเยอะนะครับ คราวนี้ที่มันเกิดเหตุการณ์ก็คือตอนนี้นะครับเป็นหน้าเว็บไซต์ Reddit เนี่ยครับก็คือเขารวมตัวกันนะครับเป็น Wall Street Belt นะครับก็ <laughs> อันนี้ก็ขึ้นให้จอยเลยนะ ก็คือเขาพูดเลยนะครับว่า อย่างเช่นอันนี้ก็คือแบบว่าเขาไม่เคยลืมนะ เมื่อปีที่แล้วอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ ได้ขาย subreddit เนี่ยเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวตอนนี้พยายามให้เครดิตกับความเคลื่อนไหวต่างๆ อะไรเนี้ย ในส่วนเดียวกันอะไรต่างๆของเขานะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้คือเขาก็จะบอกว่าประมาณพี่ขอแปลคร่าวๆนะ คือเขาบอกว่ามหาเศรษฐีระดับแบบ ระดับ high ของประเทศเนี่ยเริ่มหวาดกลัวสาธารณชนที่แบบเข้ามารวมตัวกันอะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วันจันทร์นี้เห็นบอกว่าจะมีการ short เหมือนกัน short หุ้นไหนพี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ โรบินฮูดเนอะแอปโรบินฮูดนะครับ ตอนนี้ก็ <laughs> อันนี้เป็นคำหยาบนะ ก็เรียบร้อยนะครับ โดนWall Street Belt ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จัดการไปเรียบร้อยเขารวมกลุ่มได้เยอะมากนะ น่าเห็นข่าวออกมาบอกว่าอันนี้ครับยอดก็คือ9เท่าไหร่อะ90,000 กว่าคนแล้วนะ90,000กว่าคนนะ เพราะฉะนั้นคือ พวกเม่าที่ 90,000 กว่าคนเนี่ย ตอนนี้คืออนาคตไกลนะ <laughs> ก็แต่การเข้าซื้อพวกนี้ก็คือแบบว่าเขาก็ต้องทนถือนะครับ ทนถือในระยะหนึ่งแล้วก็เพื่อไปต่อ คราวนี้มันก็จะมาเข้าเรื่องเรายังไงว่าไปเกี่ยวกับหุ้นมิ้นยังไง แล้วก็กำลังจะมาเป็นบ้านเรายังไงนะครับ คราวนี้เรามาดูข่าวที่สยามบล็อกเชน .com นะครับ ซึ่งเขาบอกเลยว่าคนไทยเอาบ้างนะครับ เปิดตัว Street Belt นะฮะ Set Belt โทษที Set Belt นะครับ หลังกลุ่ม Wall Street Belt บน Reddit นะครับ ประสบความสำเร็จในการปั่นราคา Dogecoin ด้วย ก็คือเขาปั่นราคาเหรียญ Bitcoin ด้วยนะครับ แล้วก็ไปปั่นราคาหุ้น GameStop เนาะซึ่งแบบขึ้นไปพันกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ซึ่งตอนนี้ก็ต่อไปเป็นรายของ XRP นะครับ ซึ่งพรุ่งนี้วันที่ 1 นะ ก็ประมาณตอนประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มโดนปั่นแล้วนะ XRP นะครับ ก็ไปยาวๆนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าหุ้นมิ้นท์นะครับเขาก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับต่างๆนะครับ เปิดโพสต์ข้อมูลธุรกรรมนะครับ ขาย short ตลาดหลักทรัพย์ 3 บริษัทเนี่ยมิ้นท์ไมเนอร์นะครับ ถูก short แน่นอนนะครับ ก็ปริมาณการซื้อขายทั้งหมดของเนี่ยเริ่ม short เริ่มต้นแล้วนะครับ เขาบอกว่า เขาจะเลิกระบบ short sell นะครับ บ้าๆของนายทุนนะครับ หรือเจ้ารายใหญ่ต่างๆนะครับ พวกกองทุนนะครับ เพื่อ จัดการพวกกองทุนบ้าง คราวนี้กองทุนทั้งหลายนะ ก็ในไทยนะครับ ก็วันจันทร์นี้นะ เช้า 9:30 นนะครับ พี่ก็ไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ไม่รู้ว่ารายย่อยจะรวมตัวกันได้แค่ไหนนะครับ อ่ะ เรามาดูเว็บไซต์ของเขาต่อนะครับ ใน B Blockdit นะครับ B Blockdit นะBlockdit โทษที Blockdit โทษทีนะครับ อ่านว่า Blockdit แหละ แต่ B Blockdit โอเค คราวนี้ Blockdit นะครับ ก็เป็นคนนี้เลยนะครับ ก็ Setbet เขาตั้งเลยว่าเป็น Setbet นะครับ แล้วก็ เขาก็บอกเลยนะครับว่าเกร็ดความรู้นะครับของมิ้นนะครับในหลวงร9นะครับ เคยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับ 9 ของบริษัทไมเนอร์มินเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับ พอพระองค์สวรรคตก็ตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นการนำเสนอนะครับ ก็หุ้นก็หายไปนะครับแล้วก็ <coughs> ข้อมูลโทษทีนะครับข้อมูลอันนี้ก็คือ นี่คือเจ้าของ ไมเนอร์นะครับเป็นหน้าฝรั่งแต่เป็นคนไทยนะครับแล้วก็เก่งมากนะครับเข้ามาเขาบอกว่าเข้ามาเมืองไทย ขยายกิจการไปเรื่อยๆตั้งแต่ตอนเด็กๆนะก็คือ เพิ่งมาแย่ปีนี้โดนพวกกองทุน short นะครับซึ่ง ข้อมูลเนี้ยพี่ไม่รู้นะว่าจริงไม่จริงนะแต่ก็คือ เขาก็พยายามบิ้วนะครับว่าอย่าไปกลัวนะครับทุกคนหลายคนบอกว่า free float นะครับเยอะ ก็แค่ซื้อให้หมดแล้วกองทุนก็ซื้อ short คืน <laughs> ซื้อ ก็คือจะลักษณะก็คือเหมือน Wall Street Belt นั่นเองนะครับวันจันทร์เนี้ยเราจะได้รู้เลยนะครับก็คือพี่รอเปิดวันจันทร์เนี้ยเดี๋ยวก็จะรู้กันนะครับเขาก็บอกต่อนะครับอันนี้เป็นข้อมูลของเขาแต่เพียงฝ่ายเดียวนะคือพี่แค่นำเสนอเฉยๆนะครับเขาก็บอกว่ามิ้นท์นะเป็นเจ้าของโรงแรมทั่วโลกนะครับและร้านอาหารอีกมากมายมีแต่คนแช่งว่าเจ๊งแต่ทุกอย่าง หยุดแค่ชั่วคราวการท่องเที่ยวมาทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ทำไม AOT ไม่ลงแต่มิ้นลง เพราะมีแต่พวกกองทุน short ไงนะครับก็อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะว่ามีกองทุนมา short หรือเปล่าถ้ากองทุนน่าจะตอบได้นะครับอันนี้ว่าจะตอบได้ว่ายังไงนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเขาก็บอกว่าหุ้นมิ้นเป็นหุ้นที่ทุกคนเกลียดเพราะโดยเฉพาะกองทุน short เอา short เอาทำอย่างนี้ต้องให้รู้ว่าเราไม่ใช่ลูกไก่ในกำมือก็คือจะทำแบบ Wall Street Belt นั่นเองนะครับ เริ่มรวมตัวนะครับแต่เท่าที่พี่เห็นก็คือมีคนรับชมไป 8,000 กว่าคนนะแล้วก็แชร์ไป14แชร์นะครับ 8,000 กว่าคนนะแล้วก็ อันนี้ก็ short อันนี้ครับ Setbet นะครับ Setbet ใครเจ็บก็คือเซตก็คือนั่นแหละครับตลาดหุ้นเรานั่นเองนะครับใครเจ็บกับพวกกองทุน ที่คอยควบคุมราคาหุ้นนะครับถึงเวลาที่เราจะช่วยประกาศให้รู้ว่าพลังของรายย่อยมีมากแค่ไหนนะครับ ก็เปิดโพสต์ข้อมูล ธุรกรรมการขาย short ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย Mint Miner นะครับหรือ Miner นะครับเป็นบริษัทที่ถูก short ถึง69ล้านในวันที่29นะครับ คิดเป็น 7.18% ของปริมาณการซื้อขายของหุ้นทั้งหมดนะครับอันนี้นะครับเขาบอกว่าถูก short ไปนะ short ไปนะครับก็ เราก็ไม่รู้นะครับก็ไปศึกษาเอานะครับอันนี้เขาเพิ่งเปิดเลยนะแล้วก็ไทม์ไลน์เขามีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ ยังไงก็ น้องๆคนที่เข้ามาในตลาดหุ้นหรือที่อยู่แล้วและเมาทั้งหลายนะครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ว่าพร้อมใจหรือยังไงที่จะเข้าในการเข้าซื้อมิ้นหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเรามาดูวันจันทร์นี้ว่าจาก24นะเดี๋ยวพี่ขอดูนิดนึงนะครับ ราคาเนี่ยน่าจะ อยู่ประมาณนี้นะเดี๋ยวพี่ขอเช็คดูนิดนึงนะครับเรา search จากใน YouTube เลยใน Google เลยก็น่าจะได้นะ Mint นะครับ นะครับ หุ้น Mint เนี่ยตอนนี้คืออยู่ที่ 24.80 นะครับ ก็วันจันทร์นี้ยังเป็นลงอยู่นะ ยังดิ่งด้วยนะ ยังมีอาการก็คือแบบ ลงจัดๆอ่ะ ก็คือน่าจะลงสุดแล้วนะครับ ก็ เรามาลองดูกันนะครับว่า หุ้นมิ้นในวันจันทร์นี้นะครับ 9:30 เป็นต้นไปนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เรามาคอยดูกันนะครับ ถ้ายังไงฝากน้องๆนะครับ ทุกๆคนนะครับ ก็ ติดตาม Subscribe พี่บีด้วยนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ ก็พี่จะทำ ข้อมูลเกี่ยวกับการ ของหุ้นนะ แล้วก็รวมทั้ง Bitcoin นะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปติดตามช่องอีกช่องหนึ่งของพี่ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่น้องๆทั้งหลายติดตามจริงๆนะครับ ก็ ช่องพี่ยังไม่ใหญ่อะไรนะ ก็ยังมีคนน้อยๆเข้ามานะครับ ถ้ายังไงก็ลองศึกษาดูนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ บ๊ายบาย